เช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก เดือน สี่ สองห้าหกแปด ค่ะ เปิดคลิปมาก็นี่เลย รถเมล์สาย ยี่สิบห้า ตอนนี้ก็อยู่บนรถเมล์สาย ยี่สิบห้า เป็นรถธรรมดา ค่าโดยสาร สิบบาท ปลายทางหัวลำโพงค่ะวันนี้ ป้ายประกาศอะไร ประกาศจากกรมทางหลวง อันนี้ก็จะเป็นป้ายสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นทางด่วนตรงแยกบางนา ตอนนี้รถเมล์ที่เรานั่งก็กำลังจ่ายค่าทางด่วน เจ็ดสิบห้า บาท มาดูว่าจะใช้เวลากี่นาทีจากทางด่วนบางนาจนถึงหัวลำโพง อันนี้ก็จะเป็นท่าเรือ พวกโกดังสินค้าก็จะมีพวกตู้คอนเทนเนอร์ โอ้โหแน่นมาก เจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีค่ะ ก็ลงจากทางด่วนกำลังจะเลี้ยวเข้าเส้นพระรามสี่ หน้าหัวลำโพงนะคะ ลูกศรหัวลำโพงอยู่ตรงนี้ พอเลี้ยวมาแล้วก็เตรียมตัวลง รถเมล์ธรรมดาสาย ยี่สิบห้า ค่ะ โอ้ วันนี้ สิบห้า นาทีจากใต้สถานีรถไฟฟ้าแบริ่งมาถึงหน้าหัวลำโพงเนี่ยค่ะ ก็จะอยู่ตรงข้าม อ่า โรงรับจำนำ นี่ค่ะ ป้ายรถเมล์อยู่ตรงนี้ ถ้าไปทางซ้ายก็จะเป็นเขตพื้นที่บางรัก ทางขวาเขตปทุมวัน โล่งเลยค่ะ ถ้าใครที่จะเลือกขึ้นรถเมล์ก็เวลานี้ถือว่าสะดวกแล้วก็เป็นวันเสาร์ ถ้าจะไปหัวลำโพงก็ไม่ต้องรอข้ามถนนให้ยุ่งยาก เช้านี้ก็ไปทำงานแล้ว ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ